วันนี้นะครับช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์ครับชุด 3.3 กิโลวัตต์ 4 แผงนะครับบ้านคุณดำรงชัยนะครับ ดอนจั่นครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ คลายน็อต เมทัลชีตนะครับวันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ เราต้องใส่ L feed นะครับ วันนี้ติดตั้งทั้งหมด 4 แผงครับ ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ 1,000 นะครับ แต่บ้านคุณดำรงชัยเขาต้องการขายไฟคืนการไฟฟ้านะครับ เราก็ทำเรื่องขายได้นะครับ 4 แผงเราก็ขายได้นะครับ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ ติดตั้งไว้ใช้เวลาอยู่บ้านตอนไม่อยู่ก็ขายคืนการไฟฟ้าได้นะครับ เราทำเรื่องให้หมดนะครับดำเนินการขออนุญาตขายไฟให้ครับ พร้อมใช้งานครับ ตอนนี้เราใส่ L feed เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะยึด รางนะครับ สำหรับใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เราเดินรางใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมติดตั้งรางครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเดินสายนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินสาย โซลาร์เซลล์กับสายกาวก่อนนะครับ แล้วก็แผงขึ้นทีหลังนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เรากำลังทำการ เดินท่อนะครับ เพื่อที่จะร้อยสายโซลาร์เซลล์ครับ เราใช้สาย เบอร์ 4 นะครับ square มิล เดินท่อ PVC นะครับสีขาวครับผม ยี่ห้อช้างครับ มาตรฐานท่อขาวที่ดีที่สุดครับ สายชุดนี้นะครับ สายโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สายกาวครับ ก็ตามมาตรฐานนะครับ คุณดำรงชัยต้องการขออนุญาตขายคืนการไฟฟ้าด้วยครับ ทุกหลังแล้วก็ใส่ท่อหมดนะครับ ข้างล่างแล้วก็เดินรางไวเวนะครับ บนฝ้าเพดานแล้วก็ร้อยท่อนะครับ เรียบร้อยครับ เดินท่อ ร้อยสายครับ บนฝ้าเพดานครับ
หยุดงาน ห้ามอะไร
เราใส่ท่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงไปทำการเดินสายข้างล่างนะครับ ตอนนี้ครับเราลงมาทำการเดินสายนะครับ ที่ชุดควบคุมครับ จากฝ้าเพดานลงมาแล้วก็ติดตั้งรางไวเวนะครับ เดินสายเข้าอินเวอร์เตอร์และชุดควบคุมครับผม เรากำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทีมงาน PSI ครับพร้อมแล้วครับส่งแผงถึงที่ครับ ทั่วจังหวัดเชียงใหม่ครับและจังหวัดใกล้เคียง บริการดีสุดยอดเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการบริการครับ PSI พร้อมดูแล ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการ วัดแรงดันแผงก่อนนะครับก่อนจะขึ้น แผงโซล่าทุกครั้งเราต้องวัดแรงดันนะครับ เพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าแผงยังใช้งานได้ครับ
อีสาวผมอาจารย์มาแล้ว
เนี่ยครับ เรากำลังทำการวัดแรงดันนะครับ ก่อนขึ้นแผงทุกครั้งนะครับ46 โวลต์ครับผม ได้ครับแผงทำงานครับ พร้อมขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการล็อกสายกาวนะครับ เดินสายกาวนะครับ DC ครับผม ตัวนี้คือตัวล็อกกาวนะครับ ของ PSI ครับนี่ครับ มีหมุดนะครับ เพื่อ ที่จะล็อก รางนะครับ เข้าเชื่อมต่อกับสายกาวได้แน่นนะครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับล็อกแน่นหนาครับ และนี่สายกาวของเรานะครับ สายกาวเบอร์10ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้ครับ ตั้งชุดโซลาร์เซลล์นะครับบ้านคุณดำรงชัยครับ ชุด 3.3 กิโลวัตต์ครับ4แผงครับติดตั้งเรียบร้อยครับผมใช้งานได้ครับ ชุดนี้ทำการขอ ขายคืนการไฟฟ้าด้วยนะครับชุด4แผงครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับทีมงานช่างดอยโซล่าเซลล์ครับผม ขอบคุณมากครับ